แล้ววันก่อนเนี่ยผมบังเอิญที่ว่าผมไปเปิดหนังสือพิมพ์ดูนะมีบทสัมภาษณ์ของอ่าพี่สมบัตินะครับในเรื่องพัฒนาบอลเด็กนะครับซึ่งมีหลายเรื่องที่บอกเขียนยาวมากเลยแต่ผมอ่านไม่หมด
ครับ
ให้พี่สมบัติมาฟังดีกว่าว่าปัญหาของการพัฒนาบอลเด็กในเมืองไทยเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างครับเป็นเงื่อน
ครับ
ที่เผื่อนายก
คือ
รู้อยู่อ่า
คือเวลาเราตกรอบฟุตบอลโลกมาทุกครั้งทุกสมัยเราก็จะบอกว่าพัฒนาฟุตเยาวชน แต่คราวนี้เวลาเราจะพัฒนาเยาวชนเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่แล้ว เราก็จะจัดแข่งขัน เพราะว่าผมมองว่า
ครับ
จัดแข่งขันเนี่ย การแข่งขันในบ้านเรามันเยอะมากอยู่แล้ว การแข่งขัน มันไม่ได้ทำให้เด็กเก่งขึ้นนะครับ
ครับ
การฝึกซ้อมที่พัฒนาเช่น up skill up level มากกว่าที่จะทำให้เด็กเก่งขึ้น การแข่งขันแค่เอาความสามารถที่มีอยู่ไปใช้แค่นั้นเอง
อืม
แต่คราวนี้การที่จะฝึกแบบให้เด็กมี
ครับ
skill ที่สูงขึ้น มีเลเวลที่สูงขึ้นเนี่ย มันไม่ค่อยได้รับการฝึก เพราะว่า
อืม
สโมสร เอ่อ โรงเรียนหรือสโมสรที่มีเยาวชนอยู่ อาทิตย์หน้าก็ต้องแข่ง อาทิตย์ต่อไปก็จะแข่งรายการนี้รายการนู้น แข่งทุกสัปดาห์ แล้วเวลาซ้อมมันก็ต้องซ้อมเพื่อไปแข่ง
ครับ
มัน มันก็ต้องเน้นฟิตเนส เน้นทีม เน้นระบบใช่ไหมครับ การที่จะไป
ครับ
up skill up level อ่ะ มันไม่มีเวลาทำ แล้วมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอด
อืม
แล้วเวลาเราไปแข่งระดับฟุตบอลโลกเราก็บอกว่าเราแพ้เขาเก้าหนึ่ง
อืม
skill เราสู้เขาไม่ได้ ตัวต่อตัวเราเอาเขาไม่อยู่ แต่เขาดักเราได้หมด
ครับ
แต่เวลาเราล้มเหลวกลับมา เราก็เรากลับไม่แก้ไขเรื่องพวกนี้ เราก็ไปจัดแข่งอีก
อืม
ซึ่งมัน มัน มันจะเป็นคนละประเด็นกัน
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาฝึกเนี่ย การแก้ปัญหาพวกนี้มันต้องฝึกตั้งแต่เด็ก จะไปแก้ในทีมชาติมันก็ไม่ทัน เพราะอายุมากแล้ว
อืม
เพราะว่าทีมชาติเนี่ยรวมตัวกันสามวันห้าวันเนี่ย มันไม่มีเวลาไป up skill up level หรอกครับ มันไม่มีเวลาทำแค่ recovery ก็หมดเวลาแล้ว
อืม ครับครับ
ใช่ไหมครับเพราะเขาแล้วเด็กเหล่านี้อยู่กับสโมสรตลอด การ up skill up level เนี่ยมันต้องใช้เวลาเป็นเดือนเดือนเป็นปีๆ
อืม
และวันวันหนึ่งต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง
ครับ อืม
ซึ่ง เราก็ไม่ได้ทำ เราก็
อืม
พอคัดบอลเด็กติดทีมชาติไปแล้วก็เอาเด็กไปเล่นระบบเล่นทีม
ครับ
มันก็ skill level มันก็สู้ระดับเอเชียไม่ได้ อย่างอย่างที่เราเล่นกับเวียดนามเมื่อวานเนี่ย
อืม
ผมก็ดูนะ skill มันพอกัน
อืม
มัน มันเป็นได้ไปได้หมดทั้งเสมอทั้งแพ้ชนะเป็นไปได้หมด แต่ถ้าไปเอเชียแล้วเนี่ย ยิ่ง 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 ยิ่งเด็กเราสู้ได้อยู่นะ ยิ่งโตขึ้นเรายิ่งแพ้ เพราะว่า skill มันไม่ได้ up ขึ้นมา เช่นเอเชียเนี่ย เขามี skill ระดับแปดเก้า
อืม
แต่อาเซียนของหรือไทยเรามันมีแค่ห้าหกเจ็ดเองเตะยังไงก็แพ้ครับ
ครับ อืม อืม อืม
หรือจะหาอาศัยเวลาหาจังหวะฟลุกมันไม่มีแล้ว ฟุตบอลโลกไม่มีฟลุก
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเอาจริงเข้าด้ายเข้าเข็ม มันก็ไม่ได้อีกมันก็บุดบิดแล้วก็ร่วงอีกร่วงอีกร่วงอีกตลอด
อืม อืม
แล้วก็เวลาเรามีบอลเนี่ย สมมติเรามีบอลเนี่ย เราเราเลี้ยงบอลเก่ง เราเลี้ยงบอลคล่องเนี่ยเราทำให้มันเร็วกว่าเดิมได้ไหมคือ up level ขึ้นไปได้ไหมให้มันเร็วกว่าเดิม
อา
เหมือนกับปีกเราเป็นปีกเราเรากระชากหลบแบ็คขาดกระจุยเลยเนี่ย มีกี่คนในเมืองไทย
อืม อืม
ใช่ไหมแล้วยิงบอลแล้วยิงบอลไกลเนี่ยมีกี่คนบ้างที่หวังผล มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่เข้ากรอบ ส่วนใหญ่ข้ามคานหมดร้อยคนเก้าสิบคนข้ามคานหมด
อืม
ลูกโหม่งก็ไม่ค่อยได้รับการฝึก แล้วเราก็โดนคู่ต่อสู้โจมตีด้วยการโยนบอมเข้ามา แล้วเราก็แพ้เพราะลูกลูกโหม่งตลอดหลายสิบปีแล้ว
อืม
ก็เหมือนเดิมเห็นไหมครับ แล้วก็ลูกชิปลูกอะไรเนี่ย เวลาเราเลี้ยงหลุดเดี่ยวไว้เนี่ย
ครับ
รู้ทั้งรู้ว่าประตูมันออกมาไกลนะ แต่ก็ยังยิงอัดอยู่ทำไมทำไมเราไม่ชิปข้ามหัว
อืม
บางทีเด็กเด็กก็รู้นะว่าต้องชิป
ครับ
แต่เขาทำไม่ได้นะเพราะเขาไม่ได้รับการฝึก
อืม ๆ ๆ ครับ
เขาไม่ได้รับการฝึก skill พวกนี้
อืม
อย่างนี้เป็นต้นครับ ที่ผมมองอยู่
ครับ